แอนนี่มาแล้วจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rider Running นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับนักวิ่งสาว คุณแอนนี่ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกฤษณามิจตินะคะ ชื่อเล่นแอนนี่ค่ะ หรือว่าในวงการวิ่งก็จะเรียกว่าน้องกิตค่ะ อายุ สามสิบแปด ปีนะคะ ปีนี้ อ่า เป็นคนจังหวัดแพร่ แต่ว่าเรียนที่เชียงใหม่ค่ะ อยู่เชียงใหม่มาหลายปีละ วิ่งที่เชียงใหม่มาหลายปีละ ก็ปัจจุบันก็จะอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็เป็นนักวิ่งมา หก ปีแล้วค่ะ คือวิ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบัน
อ่าชอบการวิ่งแบบไหนเป็นพิเศษมากครับ
ส่วนมากก็จะวิ่งไม่วิ่งไวมาก เพราะว่าเป็นคนที่วิ่งไม่ไว จะวิ่งไปเรื่อยๆได้ค่ะ อย่างถ้ารับ pacer ก็จะรับประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นาทีค่ะ แล้วก็ sweeper ค่ะ ตอนนี้อยู่ล่าสุดก็จะอยู่ ROLLRunner นะคะ เป็นทีมวิ่งของจังหวัดแพร่ แล้วก็จะเป็น pacer ค่ะ pacer ของ pacer นมเย็นค่ะ
แล้ว อ่า คุณแอนนี่ครับ เริ่มต้นวิ่งจากอะไรครับผม
ตอนแรกเริ่มต้นวิ่งจาก เอ่อ ที่เชียงใหม่เขามีงานวิ่ง Dutch Mill Run ค่ะ แล้วก็เพื่อนน่ะแนะนำว่า เออ เราเป็นภูมิแพ้นะ ควรจะออกมาวิ่งได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อนก็พาไปวิ่งเลยค่ะ สิบ กิโล วิ่งไปก็ สอง ชั่วโมงครึ่งค่ะ มันก็เหนื่อยอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็สู้อะเนาะ ค่ะ
สิบกิโล สองชั่วโมงครึ่ง <laughs>
ใช่ใช่ค่ะ มันเหนื่อยมากเลย คือเราเพิ่งเริ่มวิ่งไงคะ เพื่อนก็ให้ลง สิบ กิโลแล้ว แล้วเพื่อนออกตังค์ให้ด้วยนะคะ เราก็จำเป็นต้องไป อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจุดเริ่มต้นคือการที่เราเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
แล้วก็อยาก อยากจะแบบมีอาการดีขึ้น อยากจะหายจากภูมิแพ้ก็เลยเริ่มวิ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ คือไม่ได้เก่งอะไรเลย แล้วก็ต้อง ต้องเริ่มวิ่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าตัวเองหลงรักการวิ่งไหมครับผม
หลงรักมากเลยค่ะ เพราะว่างานวิ่งมันจะมีทั้งซุ้มอาหาร เนี่ยสำคัญมาก แล้วก็มีเหรียญ เหรียญให้สะสม เหรียญน่ารัก แล้วก็สะสมเสื้อจนเสื้อเยอะมากเลยค่ะ เอาไปบริจาคให้น้อง ๆ ที่ภาคอีสานก็เยอะอยู่
อานอกจากก็คือได้ทำบุญด้วยในการบริจาคเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ เอาเหรียญไป บริจาคด้วย <chuckles>
นี่ครับ อันนี้ผมไม่รู้จะถามดีไหมว่า
ได้ทุกข้อค่ะ
ได้ทุกข้อใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ ถามได้ทุกข้อ
คือ คือปกติเนาะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ติดตามเราส่วนใหญ่ใช่ไหม เขาก็อยากจะรู้ว่า เฮ้ย เป็นคนที่แบบเราติดตามเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อะไรเงี้ย มีแบบสเปก มีคนที่ชอบอะไรยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
สเปกเหรอคะ สเปกก็จะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเลยค่ะอา
อา
ดื่มได้กินได้ พากันไปวิ่ง พากันไปเดินเล่นออกกำลังกาย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน
อา ก็
สเปกก็
ถ้า
นักกีฬาเลย <chuckles>
ตอนนี้คุณแอนนี่โสดอยู่
โสดค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
<chuckles> ซาวแป๊บ
โอ
<chuckles>
<chuckles> อะ บอก เอฟ ซี หน่อยครับว่า ถ้าเราแบบอยาก อยากจะมาวิ่งหรือแบบที่แบบคิดอยู่ว่าอยากวิ่ง แต่ยังไม่ได้เริ่มวิ่งเนี่ย ต้องทำตัวเองยังไงบ้างอะ
อันดับแรกนะคะ เริ่มออกมาจ็อกกิงก่อนก็ได้ค่ะ คือเบา ๆ เราไม่ต้องแบบวิ่ง วิ่งไว อะไรประมาณนี้ ก็ถ้าอยากจะเจอเพื่อนใหม่ ๆ route วิ่งใหม่ ๆ รองเท้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่นะคะ ทุกอย่างก็จะใหม่หมด แล้วก็เราก็จะมีแรงบันดาลใจในการวิ่งค่ะ แล้วก็เริ่มออกมาวิ่งได้เลย ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้
อา นะครับ
แล้ววันนี้นะครับ หลายคนคงจะเห็นแล้วนะครับว่าการออกมาวิ่งของคุณแอนนี่เองเนี่ย มันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแอนนี่ไปหลายๆอย่างเลยนะครับ ทั้งสุขภาพและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือทัศนคติของคุณแอนนี่เองนะครับ ทาง Rider Running ขอขอบคุณคุณแอนนี่ที่ได้มาถ่ายทอดความรู้สึกและความรักที่มีต่อการวิ่ง และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะชอบและหลงรักผู้หญิงที่ชื่อว่าแอนนี่ กฤษณา สวัสดีครับ